สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังเป็นตอนพิเศษครับ วันนี้ผมกำลังเดินทางไปยังโรงเรียนวัดหินเกลี้ยงครับ เป็นโรงเรียนเก่าที่ผมเคยเรียนในระดับประถมมาก่อน วันนี้จะไปทำภารกิจก็คือจะนำเอาทุนการศึกษาที่คุณเปลวสีเงินเนี่ยได้มอบกลับมาให้กับผม ไปมอบให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดหินเกลี้ยง1คนครับจำนวนเงิน 5,000 บาทครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมโรงเรียนวัดหินเกลี้ยง ซึ่งเป็นโรงเรียนเดิมของผมครับ ผมเป็นศิษย์เก่าที่นั่น ว่าโรงเรียนวัดหินเกลี้ยง ตอนที่ผมเรียนกับในปัจจุบันนี้มันต่างกันอย่างไรบ้าง พร้อมกับเราจะได้พูดคุยกับนักเรียนที่ได้รับทุนพร้อมกับผู้ปกครองด้วยว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง และก็จะต้องขอบคุณคุณเปลวสีเงินด้วยนะครับ ที่ได้ส่งมอบเงินให้กับผมเพื่อที่จะนำมามอบให้กับเด็กที่มีความต้องการที่จะร่ำเรียนต่อไปในอนาคตด้วยครับ เดี๋ยวเราร่วมเดินทางกันไปพร้อม ๆ กันครับ ไปเลยครับ ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมกำลังจะถึงโรงเรียน วัดหินเกลี้ยงแล้วนะครับนี่ผมเลี้ยวเข้ามา ในโรงเรียนครับ นี่คือป้ายโรงเรียนวัดหินเกลี้ยงครับ โรงเรียนประถมศึกษาที่ผมเคยเรียนตอนสมัยผมยังเล็กๆอยู่ครับท่านผู้ชมครับ มีการพัฒนาไปเยอะแยะจริง ๆ ครับ โรงเรียนสวยงาม อาคารสถานที่ก็ร่มรื่นครับ ต้นประดู่ต้นนี้ก็มีตั้งแต่สมัย ผมเรียนนะครับจำได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในโรงเรียนพร้อม ๆ กันนะครับ ผู้ปกครองมาแล้ว
มาแล้วค่ะ น้องเชิญค่ะ
มีหลักเกณฑ์มันคือคัดเลือกได้คนนี้
คุณครูได้มาจากมติก็คุณครู
อ๋อ
คือนึ่งจิตอาสาอยากจน
อืม อืม
ประพฤติดี
อืม
เรื่องการเรียนนั้นก็คือปานกลางนะคะปานกลาง
ปานกลางครับเออ
ซึ่งเด็กเขาลักษณะที่ว่าอยู่ในกลุ่มที่ว่า จะเป็นเด็กที่ว่านั่นทั้งนิดพิเศษทั้ง
เศรษฐกิจนะ
ค่ะ
ชั้นไหนแล้วเรียนอยู่
อยู่ป.5 ค่ะ
อยู่ป.5
ป .5 ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
นี่เป็นผู้ปกครองนะ
ค่ะเป็นยาเหรอเป็นแม่นี่
<laughs> ครับสวัสดีครับ
เป็นยายเป็นยาย
เป็น แล้วถึงพ่อแม่เขาไม่อยู่เลยครับ
พ่อแม่เขาแยกกันแม่ก็ได้แฟนไหม
อ๋อถึงนี่อยู่กับยายเหรอ
กับยาย
ก็ยายอายุกี่ปีนี่เรียกว่ายายไม่แก่ที่
50แล้ว
อ๋อยาย50 ปีเลย
ค่ะ
บ้านอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหน
บ้านอยู่ซอยลงน้ำเขากลอย
อยู่ที่เขากลอยอ่ะแต่ใส่แม่เรียนโรงเรียนเขากลอยอ่ะ
แม่เขาป้ามาฟังนี่
แม่ก็ฟ้ามาวักนี่นะ
ได้เล็กน้อยค่ะ
วักเหล็กดูนะถึงเงินที่ผมจะให้ทุนเรียนผมให้กับร้านนะผมไม่ได้ให้กับผู้ปกครองแต่ตรงนี้นะไม่ถามคุณครูได้เหล่าได้ฟังบ้างแล้วหลาฟังแล้วนะ
คุณครูบอกแล้วค่ะค่ะ
ดีแล้วจะได้ใช้จ่ายต่อไปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนนะ นี่คือเงิน 5,000 บาทครับ 5,000 บาทอยู่ในนี้ ครับมอบให้กับ ยาย
ยาย
มอบกับยายนะลูกบ่าวนะ มอบแล้วเดี๋ยวยายก็ได้ช่วยมอบให้กับโรงเรียนต่อให้โรงเรียนก็ได้จัดการต่อไป ถึงลูกบ่าวได้ขอบคุณคุณ
เอ่ยชื่อ
ป้าเปลวสีเงินตะกี้หนึ่งแต่คุณป้าเปลวเนี่ยอ่ะพูดดังๆพูดดังๆเอ้า
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชินภัทร สุดแก้ว ขอขอบคุณป๋าเปลวสีเงินครับ
อ่า
โอเค
นะคะ
อืม
เดี๋ยวก็การเรียนกันเนี้ยแล้วก็มาเบิกจากครูบรรจันทร์แล้วก็ให้เซ็นเป็นหลักฐานนะคะเป็นหลักฐาน
อืม อืม ครูป้าไปไหนมาไหนมาเบี้ยจ่ายก็มาเบิกนี่ได้
เออ ได้ค่ะอืม
เอาเบี้ยนี้ไปจ่ายไปเที่ยว หลังจากนั้นผมก็ได้เล่าถึงที่มาที่ไปของเงินที่ผมนำมาเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนยากจนในวันนี้ให้กับท่านผู้อำนวยการสกาวรัฐชูมังผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหินเกลี้ยงคนปัจจุบันครับได้รับทราบถึงที่มาที่ไปและก็วัตถุประสงค์ที่ผมมาทำในวันนี้ว่าผมได้รับเงินคืนมาจากคุณเปลวสีเงินที่ผมและ FC ได้ช่วยกันบริจาคเพื่อจะนำไปให้คุณเปลวแต่คุณเปลวรับไว้แล้วก็มอบคืนให้กับผมเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเด็กที่ยากจนโรงเรียนที่ขาดแคลนรวมถึง ศาสนสถานหรือสถานที่สาธารณะอื่นๆที่คิดว่าเขามีความต้องการจะให้เราช่วยเหลือก็ให้มอบเงินที่ได้รับคืนไปในวันนี้ให้กับหน่วยงานนั้นๆหรือว่าเด็กๆเหล่านั้นด้วยผมก็เลยมาทำตามวัตถุประสงค์ของคุณเปลวที่ได้มอบให้กับผมในวันที่ได้เจอกันครับ หลังจากนั้นครับผมก็ถือโอกาสเดินเยี่ยมชมอาคารสถานที่ของโรงเรียนครับอาคารหลังนี้เป็นอาคารหลังเดิมครับที่ผมเคยเรียนในระดับชั้นป.3 ป.4 ถึงป.6 ครับ ผมอยากจะเล่าที่มาที่ไปของโรงเรียนวัดหินเกลี้ยงครับว่า โรงเรียนวัดหินเกลี้ยงเนี่ยตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 ตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2482 นู่นครับ โรงเรียนเนี่ยเปิดทำการสอนครั้งแรกมีนักเรียน 120 คนครู 1 คน คือคุณครูเลื่อนผ่องแผ้วครับเป็นทั้งครูใหญ่และก็เป็นคุณครูผู้สอนเปิดสอนที่ศาลาวัดหินเกลี้ยง ต่อมาพ.ศ. 2498 ครับ คุณครูรักแก้วฉิมพลีเป็นครูใหญ่แล้วในปีพ.ศ. 2513 ก็มีนักเรียน 203 คนครู 5 คนที่เรียนก็ไม่พอครับจึงมีการบริจาคที่ดินสร้างโรงเรียน 2 รายคือนางหนูให้อุไรรัตน์มอบให้ 1 แปลง 4 ไร่และนายจันทองอุไรรัตน์มอบให้อีก 1 แปลงครับ 1 ไร่ 3 งาน ต้นประดู่ต้นที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้ครับ มีมาตั้งแต่สมัยผมเรียนชั้นป .5 ที่โรงเรียนนี้ครับ รวมถึงสนามกีฬาฟุตบอลที่ผมได้มาเล่นฟุตบอลที่สนามนี้ครับ รวมถึงประตูฟุตบอลเนี่ยครับจำได้ขึ้นใจแต่ไม่ใช่ประตูนี้นะครับ ผมเป็นผู้รักษาประตูของโรงเรียน และทีมฟุตบอลของโรงเรียนวัดหินเกลี้ยง ก็ได้เป็นแชมเปี้ยนของกลุ่มโรงเรียนน้ำน้อยด้วยครับ ในที่ดินนี้ได้สร้างอาคารเรียนแบบป .1 ก 5 ห้องเรียน โดยใช้งบประมาณของทางราชการ 150,000 บาท คืออาคารเรียนหลังนี้แหละครับที่เห็นอยู่และผมก็ได้เข้ามาเรียนที่นี่ด้วยครับ และในปีพ.ศ. 2514 ครับ เปิดเรียนชั้นประถมปลายป .5 ถึงป .7 กรรมการศึกษาและผู้ปกครองนักเรียน ร่วมกันบริจาคเงินอีก 25,000 บาท สร้างอาคารชั่วคราว และผมก็เป็นนักเรียนชั้นป .5 รุ่นแรกของโรงเรียนนี้นะครับ ผมได้เรียนในอาคารหลังนี้จนถึงปีการศึกษา 2518 จึงจบการศึกษาในชั้นป .7 ครับ และในปัจจุบันนี้ครับ โรงเรียนวัดหินเกลี้ยง มีนางสกาวรัตน์ชูมัง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนครับ ดีใจและภูมิใจครับท่านผู้ชม ที่วันนี้ผมได้มีโอกาสกลับเข้ามาสู่โรงเรียนในระดับประถมศึกษาที่ผมเคยเล่าเรียนมาก่อน แล้วได้เข้ามาช่วยเหลือรุ่นน้องของผมในเรื่องของทุนการศึกษาด้วย ขอขอบคุณคุณเปลวสีเงินครับ ที่ได้ให้การสนับสนุนมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนวัดหินเกลี้ยงแห่งนี้ด้วยครับ พบกันใหม่ในรายการ Silapachai Daily ภาคพิเศษครั้งต่อไปสำหรับครั้งนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ